สุดเกิดไงมันมีด่านสิ
สวัสดีครับทุกคนพบกับผม BigGamer นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม World of Tanks นะ ตอนนี้เราใช้อ่า STB-1 นะครับของสายญี่ปุ่นนะ
ใช่ ตัวนี้โหดมาก
ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ STB-1 นี่คือยอดเนิน
อะไรไหนอ่ะ
ตัวนี้โคตรเร็วเลยออสตินความเร็วแปดสิบสองอ่ะ
นะครับ มีเนินก็เป็นถิ่นของเรานะครับผม เราไปยึดเนินตรงนี้ไว้นะครับผม
ไอ้ความเร็วแปดสิบสอง อะกู
มาแล้วมาแล้ว
แปดสิบสอง
เนินเนินสายเนินนะครับ ขอบอกขอให้บอกนะฮะ ผมคือสายเนินตัวจริง
เวลแปดสิบสอง
ตัวจริงเรื่องปิ้งย่างนะฮะ อ่า มีใครมาไหม เข้ามา เอ๊ะ มาจนจะสุดแล้วเนี่ย เจอแต่คันวาง
แต่เทรนเนอร์
โดน อ้าว ไม่โดนด้วยครับ
ด่าน
โอ้โห
ด่านโหด บอสด่านสามโคตรโหด
จริงปะเนี่ย
บอสด่านสามโคตรโหด
โอเคโหดจริงหน้าโหดจริง
ต้องใช้ยาหนึ่ง
ขึ้นมาดิ พี วี อาร์ แจ่มมากครับ
ถ้าต้องใช้ไอ้นี่ออสติน
ไม่มีใครมา
มันจะมีโอกาสชนะมากขึ้นต้องซื้อน้ำยาหมื่นห้าโคตรแพงเลย
หนึ่งหมื่นห้าอาติมีถึงแล้วอาติมีสองล้าน
ไม่มีใครนะ
ให้สองพัน
นะ
หนึ่งพันเอ่อหนึ่งพันห้าหนึ่งพันห้าร้อย
ขึ้นมาครับ
นี่ไม่กี่นะ
เห็นแล้วด้วย
ครับค่ะ
เห็นแล้วได้ไง อ่าโดนไหมครับเฮเตอร์ครับ ที สามสิบเฮเตอร์นะ เขาชื่อเฮเตอร์ เฮเตอร์เป็นใคร เราไม่รู้นะ แต่ว่าขึ้นมา
ไปแล้วไปซื้อแล้วพี่คิด
ไม่โดนนะฮะ
ว่า
อันเดียวหรือสองอัน
เก้าศูนย์เจ็ดนะฮะ
อันไหนอ่ะ
น้ำยาที่พี่พี่คิดพูดเมื่อกี้
โดนไปดอกนึงเป็นไงเล่า เต็มตูดครับเต็มตูด
อันไหนนะ
น้ำยาที่น้ำยาระดับอะไรนะห้าหมื่น
น้ำยาไอเนี่ยเป็นน้ำยาน้ำยาที่มีลูกพยาบาลกว่ามันจะเป็นน้ำยาเพิ่มเลือดเต็ม
โอ้ my lord
แต่มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะมันไม่ค่อยคุ้มหรอก
อันใหญ่หรือสีเขียวปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีสามสิบ
อืมสีเขียวอ่ะ
อันใหญ่ใช่ไหม
ขึ้นไปครับขึ้นไปครับ
ใช่อันใหญ่ใช่อันไหนอ่ะแป๊บนึง
โอ้โห
ดูก่อนเดี๋ยว
มันจะแม่นอะไรขนาดนั้น นุ๊บ
เอออันใหญ่นั่นแหละอันใหญ่
อันบวมๆ
อืมอันบวมบวมอ่ะอันบวมสุดอ่ะอัน
ไม่เห็นใครนะ
สีเขียวใช่ไหมอันสีเขียวใช่ปะ
บวมสุด ใช่สีเขียวหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ
เล่นใครไม่เห็นเลย
โอเคซื้อแล้ว
ขึ้นมาหน่อยดี โดนยำอยู่คนเดียวเนี่ย
ให้ลืมชาร์จพลัง
เดี๋ยวมาดูทีสามสิบตรงนี้นะ
มังกรดูดันไป
ขอดอกเลยครับผม
รอแป๊บพี่คิด โอเคไม่ต้องรอแล้วโอเคไปได้
ถ้าเอ่อถ้าตัวแบกของมันตินอ่ะ
โอเคเรียบร้อยครับ
จะตายมันตินใช้เลย
ฮึ
สวยงามมากเพื่อน
แนะนำให้เอาตัวอ่อนๆเอาไว้ข้างหน้าสุด แนะนำให้เอาตัวอ่อนๆไว้ข้างหน้าสุดให้
ขอบคุณครับ
ให้โจมตีตัวแรกให้มากที่สุดเพราะตัวที่สองจะโจมตีได้
ขึ้นไปครับเราสายลอยฮะ ดู ที พี ห้าสิบอยู่ไหน อยู่หลังบ้านหลังนั้นแน่นอน อ้าวขึ้นไปนู่นกันหมดแล้วว่า
พี่คิด
ว่า
แล้วใช้น้ำยาอะไรใช้ต้องใช้ตัวไหนเนี่ยน้ำยา ปวดบวมๆอ่ะ
ฮะ
น้ำยาต้องใช้ตรงไหนอ่ะ ตัวไหนอ่ะตัวสามตัวสองตัวหนึ่ง
เราขึ้นบนนี้ดีกว่านะ
จะต้องใช้ตัว เอ่อตัวที่เก่งที่สุดอ่ะตัวตัวที่เก่งที่สุด ก็คือเอาตัวที่เก่งที่สุดไว้ด้านล่างสุดเลยตัวที่เก่งที่สุดไว้ด้านล่างสุด
ไป ช่วยเพื่อนนิดนึงนะ
สี่สิบห้าติงกระจอกสุดสี่สิบห้าติงกระจอกสุดโอเค
แล้วก็เอามา
ใช้ตัวแรกปะใช้ตัวโหดปะ ใช้ตัวสามใช่ไหม
ไม่ใช้ไม่ใช้ตัวอ่อน อ่อนแล้วก็ตัวโหด
ตัว
ท้ายเลย
สาม
ตัวโหดใช้ใช่ไหม
สอง
พี่คิดตัวโหดใช้ใช่ไหม
สาม
อะไรนะ
ตัวโหดใช้อย่างเดียวใช่ไหมตัวโหดอะ
สองหนึ่ง สามสอง
ตัวโหดจริงก็คือ ตัวโหดจริงก็คือเวลหกสิบเฮ้ยห้าสิบ
ดีหลบทันนะเนี่ย
ลงได้ไหม
ไม่นะ อะไรนะ
ตัว
คือเอาตัว ก็คือเอาตัวที่เก่งที่สุดไว้ด้านล่างสุดเลยแล้วก็
โอเค
เอาตัวที่เอาตัว เอาตัวอ่อนทั้งสองตัว ไปสู้ ให้เอาไปสู้ก่อนแล้วก็เอาตัวที่เก่งที่สุดอะเอาไว้ตัวสุดท้าย
โอเค
ปล่อยไปตัวสุดท้าย
ไปแล้ว
แล้วพอ เราพอสู้ไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วถ้าตัวเก่งที่สุดเราจะ ตายอ่ะแล้วก็กดใช้เลย
โอเค
ถ้าตัวเก่งที่สุดเราจะตายนะ
โอเคเพื่อนเก็บไปแล้วเรียบร้อยครับสบายใจได้ฮะ
อะมูฮา มูฮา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 
มันมี
โอ้โห damage เยอะเลยนะเนี่ย
เก้าศูนย์เจ็ดอยู่ข้างหลังครับเรายังไม่น่าจะไว้ใจได้นะ ค่อยๆไปนะฮะ ขึ้นไปดิขึ้นไปดิ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
เฮ้ย ลงมาหน่อยดิ สามสอง ยิงใครไม่โดนเลย อ่านัดหนึ่ง ลนนะลน
โด เพรับครับ
มองไม่เห็นนะอยู่หลังนู้นเลย สามสอง ถอยมาถอยมาเร็ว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 นิดนึง สามสอง โอเคเรียบร้อยครับผม ลงไปนู่นกันเก้าศูนย์เจ็ดเหรอ โดนก็โดนครับไม่สนใจนะฮะตอนนี้เหลือลำเดียวแล้วไปหมดหมดซะก่อนไหนนูบทีมครับไม่มีนะฮะนูบทีมไม่มีนะ <laughs> โอเคโอเค เจอกันคลิปหน้าครับอันนี้ เอ็น ที บี กับสายญี่ปุ่นนะ เจอกันบ๊ายบาย